สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับเฮียมังกรอีกแล้วนะจ๊ะอ่ะวันนี้เนี่ยมีข่าวดีมาบอกนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเซียนเซียนเนี่ยเขาเล่นเกมอะไรกันนะครับกลุ่มอยู่ในคอมเมนต์นะฮะก็ไปเข้ากลุ่มกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นะ กับ Sweet Bonanza นะครับนะถ้าใครสงสัยว่าเฮียเล่นเกมอยู่ในเว็บอะไรนะอ่ะเราไปดูเว็บเลย นี่นะครับเว็บที่ผมเล่นนะครับกระทิงหนึ่งสองสามนะฮะหน้าเว็บสวยงามสดใสนะครับบอกเลยว่าไว้ใจได้เลยนะครับเอาไปดูเกมกันต่อเลยครับไปฮะก็ประมาณนี้นะจ๊ะก็ประมาณนี้เออเดี๋ยวเรามาดูเลยนะแต่ก่อนอื่นนะฮะขอเตือนเลยนะรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเหมาะสำหรับอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำหรือให้ใครทำตามทั้งสิ้นนะครับอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตและทรัพย์สินของท่านได้นะจ๊ะเออคำเตือนก็ไม่ค่อยเหมือนกันละแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันนะฮะเตือนเหมือนเดิมทุกวันนะ วันนี้ โปรเจกต์ ซื้อฟรีสปิน หนึ่งหมื่น เป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ทุกคนกดไลค์กดไลค์มาเลยกดไลค์มารัวๆเลยติ๊ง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 เลยอ่า sound effect ไม่ต้องเดี๋ยวทำ sound อีกติ๊ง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 นะจ๊ะไปดูหนึ่งหมื่นบาท พร้อมแล้วไปเลย โอ้หัวใจเต้นปับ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 เลยวะ โอ้ย โอ้ย นานๆทีจะมีนะ นานๆทีจะมีนะโอ้โห วันนี้มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมึงต้องมาแล้วมาแล้วตัวคูณต้องมาแล้วโอ้โหคูณสองกูจะ โอ้โหหัวจะปวด คูณสองมาโอ้โห หัวกูจะปวดโอ้โหคูณสอง ห้าร้อย พูดเป็นเล่นโอ้โหแต่ยังรัว พูดเป็นเล่นเพื่อนโอ้คูณสิบสองคูณ คูณสิบแปดนั่นสี่ร้อยห้าสิบ เออ เออ เออมีคูณสี่อยู่ตอนนี้อืมตัวคูณหนักๆตัวคูณมาหนักๆโอ้โหคูณห้าเป็นคูณเก้า สองพันสอง ตอนนี้มาสามพันห้าละมาสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับอุ้ยสวยมีคูณโอ้โห อู้อุ้ย โอ้โหคูณเท่าไหร่วะน่ะ โอ้โหสามพันเองเหรอเนี่ย โอ้ตัวคูณมันน้อยอ่ะเพื่อนโอ้โห เฮ้ยโอ้โหมาหกพันหกละ ตอนนี้มาหกพันหกละ อืม อุ้ยอีกทีนึง อีกทีนึงอ๋อได้แค่หกพันหก ประมาณหกพันเจ็ดนะก็ อ่ะได้อีกทีนึงแหละ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์มากดไลค์มาติ๊ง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 เด้งมันเลยเด้งมันเลยมาดู นี่เฮ้ยหรือหมุนล้างซวยหรือเปล่าวะ มันต้องหมุนล้างซวยก่อนทีนึงอ่ะเออ แต่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วมีคูณสิบมาอยู่คูณสิบโอ้โห หกร้อยห้าสิบ สัญลักษณ์มันไม่เพลงอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยมีคูณหกมาคูณหกมาแล้วยังอยู่ที่คูณหกยังอยู่ที่คูณหก ไปต่อไปต่ออุ้ยคูณยี่ห้า เฮ้ยแปดพัน มาแล้วมันมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บอกแล้วว่ามันมามันต้องมามันต้องมา แปดพันสองร้อยสิบห้า บาทตอนนี้ได้ เก้าพันหนึ่งร้อย ละยังไปต่ออืคูณแปดมีคูณแปดอยู่ในมืออู้ ห้าสิบคูณแปดได้สี่ร้อยมาได้ เก้าพันห้าร้อย ตอนนี้ฮะ ก็ยังเครียดอยู่นะยังยังไม่ยังไม่ถึงเป้าที่ต้องการยังไม่ถึงเป้าที่ต้องการแต่ตอนนี้จังหวะนี้โอ้ยตัวคูณอะไรมันเยอะแยะ แต่มันก็แค่คูณสิบแปดเองนะ ตกใจทำไมวะ อ๋อเพิ่งได้มาหมื่นเดียว กำไรยังไม่ได้เลยตอนนี้อ๋อมีคูณสี่คูณสี่ก็เป็นคูณแปดดิ เป็นคูณแปดคูณแปดบวกคูณโอ้ยอุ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 ้ยโอ้โหตกใจทำไม ตกใจทำไมคูณสิบสามได้พันสี่เองโอ้โห โอ้โห มันน้อยโอ้โหแล้วดูสีฟ้ามาดิหกเมตรแล้วอ่ะดูดิโอ้โห รอบสุดท้ายยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แล้วตัวคูณอยู่ไหน มีแค่คูณสี่มีแค่อู้คูณยี่หรือบวกไปอีกห้าสปิน แตก แตก แตกอีกแล้ว แตกเป็นแตก ฮะ ฮะ อยากจะโม้โอ้โห มาอีกหมื่นหนึ่งอ่ะเออ มาดู เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมามาอีกอู้ free spin มาอีกยังไม่หยุดไม่หย่อนมีคูณแปดลงมาแล้วยังไง ยังไงตัวคูณมาอีกไหมมาอีกไหม มาอีกไหม โอ้โหไม่มามาแค่คูณแปดโอ้โหมาอีกพันเจ็ดโอ้ สองหมื่นสี่แล้วอ่ะ เฮ้ย ไปต่อ เออ ไปต่อมีคูณหกกับคูณหกเป็นคูณสิบสองจังหวะนี้มาดีจังหวะนี้มาดีโอ้ คูณสิบสองว่ะ สามพันเท่านั้นอุ้ยมาสองหมื่นเจ็ดแล้วอะสองหมื่นเจ็ดแล้วอะ อุ้ยไม่มา เอ้ย เอ้ยโห โอ้ยไม่ได้นี่สามครั้ง สวย มาต้องมาแล้วจังหวะนี้คูณห้ามาแล้วคูณห้ามาแล้วโอ้โหมาคูณสิบเอ็ดเท่านั้นว่ะ อ๋อฮะสองพันหนึ่งร้อย เฮ้ยแต่สองหมื่นเก้าแล้วนะรวมๆนะ สองหมื่นเก้าแล้วนะเออไม่ใช่เล่นนะรอบแรกโอ้โหเสียใจรอบต่อไปเอาคืนนะเห็นไหม เห็นไหมทำเป็นเล่นทำเป็นหยอกเป็นไงจัดหนักจัดเต็มมาสองหมื่นเก้า เอาอีกสักหน่อยไหมพอแล้วเถอะนะฮะเออ ปิดบ้านนอนนะครับปิดบ้านนอนจังหวะนี้นะครับนะอ่ะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้ถ้ามีคนดูเยอะๆเดี๋ยวเฮียจะ มาแจกนะจ๊ะจะมาแจกทุกท่านเลยนะฮะไม่ใช่ทุกท่านหรอกก็จะมาสุ่มแจกกันแหละนะไม่ได้รวยขนาดนั้นหรอกนะครับมันก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นหรอกแต่ก็พอพอได้เออนะฮะยี่สิบฟรีสปิน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ